อาคารพาณิชย์2ชั้น แปลงหัวมุม ทำเลดีมากนะครับ อยู่ที่ อำเภอกันทรวิชัย ครับเมืองสารคามห่างจากม.สารคามม.ใหม่ ไม่เกิน2 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอล นะครับแล้วก็ ตรงนี้จะมีการจัดงานสำคัญที่นี่ นะครับ เป็นสนามฟุตบอลด้วยแล้วก็ทางเทศบาลก็จะมาจัดงานไม่ว่าจะเป็น งานปีใหม่นะครับเข้าพรรษาออกพรรษา งานบุญงานอะไร อยู่ตรงนี้เป็นประจำนะครับตรงนี้เป็นประจำเลย นะครับซึ่ง มันห่างนี่ตรงนี้ตรงข้ามตรงนี้เลยครับ นะครับเนื้อที่30 กว่าวานะครับ30 กว่าวาข้างบนมี2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำข้างล่างมี1ห้องน้ำขายพร้อมกับ ของในนี้ตรงนี้จะเป็นร้านขายของชำนะครับ ร้านขายของชำ ไปตรงนี้ครับประมาณ500 เมตรนะครับไม่เกิน500 เมตรก็จะเป็นแม่น้ำชีแล้วครับแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชี นะครับ อายุนะครับ อายุ เด็กตรงนี้ประมาณ9 ปีนะครับบ้านเลขที่99ด้วยนะครับเลขที่สวยมากเลยนะครับบ้านเลขที่99เลขที่99เนี่ยครับก็จอดรถได้นะครับก็จะได้2 คัน3 คัน3 คันได้นะครับถ้าทำตรงนี้นะครับ ที่จอดรถได้แต่วันนี้นะครับได้ประมาณ3 คัน นะครับ นี่ครับก็จะเป็นตรงนี้สภาพเยี่ยมมากเลยนะครับ ให้ของทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ราคาตั้งไว้ ถูกนะครับผมถือว่าไม่ได้แพงนะครับพอดีพองามนะครับ พองามตอนนี้ วันที่ 19 มกราคม 68 ราคาตั้งไว้ที่ 4 ล้านถ้วน นะครับแต่ราคามีขึ้นมีลงนะครับมีขึ้นมีลงอาจจะขึ้นหรือลงได้แต่ณวันนี้ตอนนี้4 ล้านถ้วนนะครับถ้าเกิดว่า มีการยื่นกู้ให้ฟรีนะครับ รายละเอียดต่างๆนานานี้สามารถสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ผมครับสวัสดีครับ